ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า The Rolling Pinn
ครับ
พินที่ว่านี่จริงๆเป็นชื่อเจ้าของ
ชื่อเจ้าของ
นะครับเมนูที่เอามานำเสนอวันนี้ตอนนี้กำลังดังมาก
โหเปิดเข้าไปในโลกออนไลน์คือแบบโอ้โหคนพูดถึงอันนี้เต็มไปหมดเลย
คือมันเป็นความคิดของเธอเองด้วยนะฮะที่สำคัญคือเธอคิดของเธอเองเธอตั้งชื่อมันว่าดูไบช็อกโกแลตมันเป็นยังไงทำยังไงแล้วมันยากขนาดไหนแล้วมันความตั้งใจขนาดไหนของคนคนหนึ่งที่ตั้งใจจะทำงานวันนี้ท่านจะได้เห็นกับตาท่านเองเลยว่าเป็นอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพินเจนวัฒนวิทย์จากร้าน The Rolling Pinn ครับ
คุณพินครับ พี่พินเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พินสวัสดีครับ สวัสดีครับยืนตรงนี้เลยครับพินครับ ร้านนี้ตั้งมากี่ปีแล้ว
ค่ะ 6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้ว6 ปีที่ว่าเนี่ยร้านเราขายอะไรบ้างครับ
ค่ะ เริ่มแรกขายคุกกี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ขายบราวนีแล้วก็เป็นเค้กวันเกิดค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้ที่ขายดีคือช็อกโกแลตดูไบค่ะ
วิธีพูดภาษาอังกฤษของพินไม่ได้จบในประเทศแน่นอนจบที่ไหนครับ
อเมริกาค่ะ
จบอเมริกานะครับ
อ๋อคุณพินคือทำพวกเบเกอรี่มาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหนั่นไม่ใช่แล้วนั่น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
ดูไม่ดูเป็นอเมริกา
คุณไปไหนก็ไปเลยนะฮะ มันไม่อเมริกาเลยนะฮะ คือคุณพินจบที่อเมริกา
ใช่ค่ะ
นะตัดโนไปเรียนอยู่กี่ปี
หนูไปเรียนที่อเมริกา4 ปีค่ะ
4 ปีแล้วก็กลับมาเมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ รักในการทำขนม
ใช่ค่ะ
เปิดทำ มัน6 ปีแล้วนะไอปีแรกๆลำบากไหม
ลำบากมากเลยค่ะ
เนี่ย
เพราะว่า
ดูนะฮะท่านผู้ชมดูนิดนึงนะฮะมันไม่มีอะไร โรยด้วยกลีบกุหลาบนักหรอกเป็น
ครับ
ใช่ครับ
ไงเล่านะ
ค่ะคือหนูไม่มีลูกน้องเลยหนูทำคนเดียว แล้วตอนแรกหนูก็เป็นคนทำขนมถึงแบบตีสองตีสามเลยค่ะ แล้วก็ตอบแชทเองเรียกรถเอง แล้วก็ทำการโฆษณาเองด้วยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยลูกน้องคนแรกของหนูเลยก็คือเป็นแม่บ้านหนูที่มาช่วยทำขนมให้หนูด้วย คุณแม่ใช่แม่บ้านเพราะ
แม่ส่งมา
ตอนแรกๆอะค่ะคุณแม่หนูอะแม่บ้านลาออกหมดเลยทุกคนเลยเพราะว่าเขาทำขนมกับหนูไม่ไหว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยแม่บ้าน คุณแม่หนูเนี่ยก็ต้องมาล้างจานให้หนูหลังจากที่คุณแม่กลับมาจากออฟฟิศเสร็จตอน6 โมงเย็นแล้วคุณแม่ก็ไม่ไหวแล้วคุณแม่ก็เลยต้องจ้างแม่บ้านมาช่วยทำขนมกับหนูคนหนึ่ง ใช่ค่ะ
มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มที่เรียกว่าเฮ้ยเราตั้งตัวได้แล้วเว้ยเราจะน่าจะขายได้แล้วกี่ปี
ประมาณปีที่2ค่ะ
ปีที่2กว่าจะได้เพราะฉะนั้น อดทนแล้วก็ต่อสู้มาตลอดแต่ในที่สุดตอนนี้ที่ร้านขายขนมอยู่ทั้งหมดกี่ชนิด
อ๋อนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
นับไม่ถ้วนแล้วนับไม่ถ้วนแล้วหลายร้อยชนิดแล้วจากผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะครับจากผู้หญิงคนนี้คนเดียวที่ทำมามีร้านไหมมีหน้าร้านไหม
หลายร้อยชนิดค่ะ มีค่ะ
อยู่ที่
มีที่ EmQuartier นะคะ
เอ็มควอเทียร์
แล้วก็เซ็นทรัลชิดลมค่ะ
เซ็นทรัลชิดลมกับเอ็มควอเทียร์
ค่ะแล้วก็มี Pop-up ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็พารากอนถึงมกราค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
อ๋อ pop-up ก็คือไปเปิดพิเศษในช่วงเวลา
ไปเปิด
ใช่ค่ะ
ใดเวลาหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆท่านผู้ชมเห็นไหมว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันต้องรักจริง
ครับ
แล้วเธอลงทุนขนาดไหนลองดูจากขนมชนิดนี้ของเธอคือดูไบช็อกโกแลตซึ่งเธอคิดเองนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งดูด้วยกันแล้วท่านจะเห็นว่า ไอ้อันนี้อันหนึ่งเนี่ย อันนี้อันจับได้นะฮะอันนี้อันหนึ่งอันนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไร
จับได้เลยค่ะ เป็น milk chocolate ค่ะ
milk chocolate ส่วนอันนี้เป็น
dark chocolate ค่ะ
อันนี้อันละ
550 บาทค่ะ
550 บาทดูนะฮะอันนี้500ทำไมมันขายได้และทำไมมันถึงต้องสั่งจองทำไมมันทำไมกันแน่ดูไบช็อกโกแลตจาก The Rolling Pinn ครับ นี่นะครับ
ค่ะ
นี่ที่ไหนฮะที่บ้าน
นี่ที่ออฟฟิศค่ะ
ที่ออฟฟิศของเรานะครับนี่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
ค่ะนี่ก็ ใช่ค่ะเป็น ingredient ทั้งหมด เอาเนยไปละลายก่อนค่ะเนยฝรั่งเศสนะคะ
เนยฝรั่งเศสเนยจืดใช่ไหมฮะ
ใช้ประมาณ1 กิโลค่ะใช่ค่ะเนยจืดค่ะใช้1 กิโลนะคะ
เนยจืด ใช้1 กิโลท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เอาเส้นคูนาฟ่านะคะมาผสมกับเนยละลายนะคะ
ครับ
ผสมให้เข้ากันนะคะ
เส้นคุณฟ่าใช้
ใช้ 2กิโลค่ะ
2 กิโล
ใช่ค่ะ
ครับผม
พอผสมให้เข้ากันก็เอาไปอบนะคะแล้วก็
เกลี่ยซะก่อน
ใช่ค่ะต้องเกลี่ยให้มันแบนก่อนนะคะ
เอาไปอบรอบแรก
ใช่ค่ะ150องศา10นาทีค่ะ
10 นาทีครับ
ค่ะ
เส้นคูนาฟ่านะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เส้นหมี่นะฮะเส้นคูนาฟ่ามันเหมือนกันนะฮะพออบเสร็จเรียบร้อยเอามาสับ
ค่ะ ต้องเอาไปสับค่ะสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเสร็จแล้วก็อบรอบที่2
ครับ
6นาทีค่ะ
เมื่อสับเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมถึงไปอบอีก6นาทีความร้อนเท่าเดิม150 องศาครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ออกมาแล้วก็สับอีกรอบนะคะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ให้มันเล็กที่สุด
ใช่ค่ะเสร็จแล้วก็เอานำถั่วพิสตาชิโอนี่นะคะปั่นจนเป็นเนยพิสตาชิโอค่ะ
ใช้ทั้งหมด
ประมาณ
สัดส่วนนี้คือ
2กิโลค่ะ
2 กิโลครับปั่นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมถั่วพิสตาชิโอปั่นให้มันเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ปั่นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นถั่วล้วนๆผสม
แล้วเอาไปผสมกับ
เส้นคูนาฟ่าค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ
เคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
มันต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะท่านผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เอา white chocolate นี้นะคะมาตกแต่งนะคะพิมพ์ค่ะเป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะเป็นรูปหัวใจค่ะ
เนี่ยที่เราเห็นออกมาเป็นรูปหัวใจเนี่ยเขาตีไปก่อนให้มันมีเส้นสายนั่นก่อนคราวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เอา milk chocolate Valrhona นะคะมาละลายนะคะ
ครับ
ค่ะช็อกโกแลตนี้เรามาจากฝรั่งเศสเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็เทใส่เข้าไปในพิมพ์นะคะ
ดูตรงนี้ดีๆนะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เท
เทออก
ออกใช่ค่ะ
ครับให้มันติดพิมพ์ไว้แค่นั้นอ่ะให้มันติดแล้วก็เอาไป
ใช่ค่ะแล้วก็ เข้าตู้เย็นค่ะ
เข้าตู้เย็นแช่รอบแรกก่อนนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วก็ทำ
อันนี้ dark chocolate บ้าง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ขั้นตอนเดียวกันเลย
แบบเดียวกันแบบเดียวกันทุกอย่างแต่ว่าเราทำสองอย่างไงเราเมื่อกี้เราทำ
ใช่ค่ะ
milk แล้วอันนี้เราทำ dark ให้ดูด้วย dark ก็ทำแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เทออกจากพิมพ์อย่างนี้เหมือนกันไปแช่ตู้เย็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แช่นานไหม
ประมาณ10นาทีค่ะ
10 นาทีนะท่านผู้ชม
แล้วก็เทรอบที่2ค่ะ
มันไม่ได้แค่นั้นจบเอามาเทรอบที่2อีกเห็นไหมฮะมันจะได้หนาหน่อยไง
ใช่ค่ะมันจะไม่แตก
ถ้ารอบเดียวไม่ไหวเดี๋ยวมันแตก แล้วเอาไปแช่รอบ2อีกประมาณ
10 นาทีค่ะ
เหมือนกันทั้ง dark และก็ทั้ง milk chocolate ทำแบบเดียวกันหมดเลยเท2ครั้งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำอย่างนี้นะครับนี่ครับเอาไปแช่อีกเห็นไหมฮะ10 นาทีเหมือนกันหมดเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยพอได้ออกมาแล้ว
ยัดไส้ค่ะ
นี่ไส้ที่เราทำไว้เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยัดให้เต็มเลยค่ะ
เอา นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ยัดไส้ครับยัดให้เต็มเลยครับ อันนี้สำคัญมากนะครับคำว่ายัดให้เต็มเนี่ย ของมีคุณภาพไม่มีคุณภาพอยู่ที่ยัดอย่างนี้นะครับไม่ใช่เข้าไปข้างในแล้วมันเป็นโพรงนะฮะถูกไหมถูกไหมลูกใช่ไหมฮะแล้วก็จึงเอา
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ เอาช็อกโกแลตปิดค่ะ
ถ้าเป็น milk ก็ milk ถ้าเป็น dark ก็ dark
ถูกต้องค่ะ
ปิดนะแล้วเอาไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวนานประมาณ 10 นาทีออกมามันเป็นอย่างนี้เลย
10 นาทีค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเรียบร้อยเลยแล้ว
เรียบร้อยเลยค่ะ
และนี่คือดูไบช็อกโกแลตครับ เรามาพูดเรื่องนี้กันก่อนเลยนะเส้นคูนาฟ่าคืออะไรครับ
อันนี้ฮะ
มันเป็นเส้น filo pastry ค่ะทำมาจากแป้งแล้วก็เนยนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็ก
อันนี้ต้องเล่าอันนึงก่อนว่าอันนี้คือจะเป็นส่วนผสมซึ่งเป็นวัตถุดิบที่พวกตะวันออกกลางอาจจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคุณภาพในการทำขนม
ใช่ ซึ่งเป็นเส้นเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับนี่อันนี้คุณโกะบีออกมาอย่างนี้เลยนะครับลักษณะนั้นนั่นเรารู้จักเส้นคูนาฟ่าแล้วในการอบเนี่ยมันจะมีความกรอบใช่ไหมครับ
แป้ง
ๆใช่ค่ะต้องคลุกกับเนยก่อนค่ะ
ต้องคลุกกับเนยก่อน
แล้วก็อบให้กรอบ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณพูดคุณเน้นเลยว่าใช้เนยฝรั่งเศสซึ่งมันแตกต่างมากไหมครับ
มันจะมีกลิ่นที่หอมกว่าค่ะ
ความแตกต่าง ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไปชื่นชมอะไรอะไรก็เนยฝรั่งเศสไม่ใช่นะมันหอมกว่าจริงๆใช่ไหมสำหรับการทำขนม
ใช่ค่ะ
เขาจึงใช้เนยฝรั่งเศสกันนะครับเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำอย่างที่พูดมาทั้งหมด คิดได้ยังไง
ค่ะตอนที่พินไปต่างประเทศค่ะไปเที่ยวอะค่ะพินก็ไปเห็นเขาขายช็อกโกแลตดูไบแล้วมันดูน่ากินมากเลยพินก็เลยเอามาทำใน TikTok ค่ะแล้วก็ทำกับเพื่อนดูปรากฏว่าโพสต์ออกไปเนี่ยลูกค้าหลายคนอยากกินมากๆเลยพินก็เลยอยากทำดูค่ะเราเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำในเมืองไทยค่ะ
ถูกต้องคุณถึงได้ออกรายการเราไงอ๋ออีกนิดนึงจะถามต่อไปตรงนี้นิดนึงเลยท่านผู้ชมจะได้ทราบทั่วกันเลยด้วยนะฮะเพราะระยะหลังมาบางทีมันมีคน มาพูดโน้นพูดนี้คุณมาออกรายการผมเสียตังค์ไหมครับ
ไม่ได้เสียตังค์ค่ะ
ไม่ได้เสียผมเรียกร้องอะไรไหมฮะ
เราไม่ได้เรียกร้องค่ะ
ไม่มีนะฮะไม่มีนะเพราะฉะนั้นใครไปบอกว่ามาออกรายการผมมันจะต้องเสียตังค์ต้องเสียค่าโน่นค่านี่เสียค่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสักค่าหนึ่งนะฮะไม่มีแต่คุณต้องเอาของมาออกนะฮะ
ครับ
อาใช่
คุณ
ครับ
ค่ะ
ต้องเอาของผมไม่ได้ไปทำให้นะฮะคุณต้องเอาของทำแล้วมาออกคุณอ้อครับ
ครับ อร่อยมากคือ feeling กัดก่อนเลยนะพอกัดไปปุ๊บสิ่งที่มันจะอยู่ข้างในคือมันจะได้ยินเสียงแบบเป็น crumble ครับมันจะกรึบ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 กรอบกรอบอยู่ตลอดแล้วมันจะหอมมากแล้วมันก็หวานแบบลิ้นเราอยู่อย่างเงี้ยพอเวลาเราเคี้ยวครับมันจะค่อยๆไหลลงมาที่โคนลิ้นเงี้ยครับแล้วมันลงคอเรื่อยๆมันหวานแล้วมันสดชื่นมากตัวช็อกโกแลตพอกัดแล้วมันมีความกรอบด้านนอกอะมันทำให้เวลาเราแบบ ค่อยๆกัดเข้าไปแล้วมันละลายละลายไปเรื่อยๆอร่อยเหลือเกินคุณพินขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
พินครับมันเปิดไงอะฮะ
เนี่ยคุณไปแกล้งเขา
เนี่ย
แบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
ว้าว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ที่เมื่อกี้บอกราคาเท่าไหร่นะฮะ
550 บาทค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะ ถูกไหมฮะจน
หนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อย
เลย
หนึ่งกล่องค่ะ
ไปจนถึงที่ ส่งหรือเปล่าฮะหรือว่าไปรับเอา
ส่งค่ะ
แล้วเวลาส่งมันไม่ละลายไม่อะไรฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราใส่น้ำแข็งแห้งเข้าไปด้วยค่ะ
เอาใส่น้ำแข็งแห้งด้วยนะครับแต่นี่คุณโอโกบอกว่าไม่อยากให้ผมบีใช่ไหมฮะอยากให้ผมกินตรงนี้
นะครับแบ่งกัน สุดยอด
คุณผู้ชม หนูบอกเลยว่า
สุด
อารู้ดี พี่อ้อรู้ดีแล้วก็ทีมงานครัวคุณต๋อยก็รู้ดีว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยอินกับช็อกโกแลตเท่าไหร่ ก็ กินได้ครับชิมได้แต่ถามว่าถึงขนาดแบบเฮ้ยฉันอยากกินช็อกโกแลตเนี่ย
ใช่ไม่ใช่บ้า
ไม่ได้บ้าไม่ได้ข้างใครขนาดนั้นแต่คุณผู้ชม
เขาเลยไม่เอากลับ
เอาสิอาพูดโธ่บอกเลยครับผม หนูไม่เคยกินช็อกโกแลตอะไรที่โดยเฉพาะไอ้เส้นหมี่ข้างในนะครับ
คูนาฟ่า
คูนาฟ่าคู
อะไรนะ
คูนาฟ่า
นาฟ่านี่
อูนาฟ้าคุณผู้ชม
คูนาฟ่า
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 คูนาฟ้า ไม่แปลกใจครับที่ร้านนี้มันเป็นไวรัลไม่แปลกใจครับที่ ยอดสั่งซื้อถล่มทลายนะครับเมนูดูไบช็อกโกแลตจากร้าน The
โรลลิ่ง
Rolling Pinn นะครับเมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม อ่ะครับ ในฐานะที่วันเกิดของหนู
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงอีกนาน
อย่า
อีกนาน
อย่ามาเป่าหนู มันจะเป็นมันสวยอ่ะมันสวยมันสวย
อากิน แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันสวยโอเค
อันนี้พอเป่าแล้วมันจะมี glitter เลยค่ะ
เห็นเอาเหรอ
ต้องเป่าแรงๆค่ะให้หนูเป่าให้ไหมคะหรือว่า
อ๋อเหรอ
มาเนี่ยนะไหนลองดูดิเขาบอกเบาแล้วมี glitter ดูนะดูนะท่านผู้ชมกล้อง
นี่นะคะ
นี่นะ
แฮะ
อันนี้อ๋อ
สมมติว่าวันเกิดหนู
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไง
นะครับผม สมมติว่าเกิดคุณพินแล้วกัน
ดูนะ
Happy birthday to
Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะแล้วก็เป่าแรงๆเลยค่ะ
ว้
โอ้โห
นี่เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
าว
มี glitter
เดี๋ยวผมจะแต่งงานใหม่แล้วคุณพินทำเค้กให้ผมผมจะให้
โอ้
ได้เลยค่ะ
ภรรยาผมเป่าอย่างนี้
เดี๋ยวนะก่อนจะจัดงานแต่งงานใหม่จัดงานศพให้ตัวเองด้วยนะ
ขอโทษค่ะ
นี่
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเจ๋ง
แต่ผมพูดบ้างนะครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับมันอร่อยแตกต่างและมันอร่อยสมที่เธอตั้งใจและทำงานจริงๆท่านผู้ชมผมคิดว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะถ้าท่านรู้จัก recipe นะรู้จักมันซะก่อนแล้วรู้จัก
อืม
ingredient ครับ
อืมอืม
รู้จัก gastronomy ของมันทั้งหมดได้จริงๆท่านจะทำได้อย่างนี้ฮะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เกิดเมืองนอกนะฮะเกิดเมืองไทยแต่เห็นไอ้โน่นเห็นไอ้นี่
อืม
ครูพักลักจำบ้าง สนใจบ้างศึกษาเข้าไปลึกๆบ้าง จนเป็นอย่างนี้และยิ้มหน้าตาอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวพอออกไปนอกกล้องหลับฮะหลับอย่างเดียวฮะ
ไม่ใช่ขนตาเขาหนักขนตาเขาหนัก
เหนื่อยครับเหนื่อย ลองดูฮะท่าน The Rolling Pinn ดูไบช็อกโกแลตท่านลองดูเถอะมันคุ้มราคาคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มขอบคุณคุณพินขอบคุณ The Rolling Pinn ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพไก่ย่างเขาสวนกวางของแท้
ยก อันนี้เป็นเมนูระดับตำนานเลยนะครับ
ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับผมคือผมน่าจะอยู่ประมาณขั้นที่3แล้วครับครับผม
พี่มีธุระ
ทำไมอ่ะ
ขอตัว
ปลากระพงทอดขมิ้นครับ
จังหวะเคี้ยวอะฮะมันจะรวมกันไปพอดีเลย
เราได้กลิ่นถึงขมิ้น
เมนูนี้ใช่จริงๆนะ
โหอร่อยมากผมชอบ
นั่นแค่เชฟนี่ก็เชฟครับ
เชฟอะไรครับ
เชฟวะ
ตึ๊ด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 นึกแล้วครับก็ทางด้าน